เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นอยู่ทงหน้าผมเองพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้องเฮา อ่าฝนตกคักนะครับ ฮอตมีแสงพี่น้องครับ จริงๆแล้วมื้อนี้นะครับเป็นของอ่า หมอช็อปเด้อพี่น้องเด้อเป็นของหมอช็อป นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีควายผู ผู้ใดหาควายผูนะครับถ้ายังบ่ทันน่าจะเป็นมื้ออื่นพี่น้องเฮา ถ้ายัง อยากได้ควายผูอยู่กะ ทักไปหาเพิ่นได้นะครับบ่าวช็อปบ่าวช็อปนะครับหรือหมอช็อปนะครับหมอผสมเทียมหมอผสมจริง ควายพี่น้องเฮานะครับเพิ่นมีควายพอพันธุ์แล้วก็ผสมจริงให้พี่น้องนำ แล้วก็ผสมเทียมนะครับเทิงงัวเทิงควาย ให้พี่น้องนะครับจริงๆแล้วมื้อนี้เป็นคิวเพิ่นพี่น้องครับแต่ว่า เนื่องด้วยฝนตกนะครับบรรยากาศบ่ดีปานใด ถ่ายไปก็ มันก็เทิงฝนลิ้นฝนหยังมันก็สิบ่บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับย่านพี่น้องบ่เห็นสัดส่วนบ่เห็นเหลี่ยมบ่เห็นหยังให้หมดนะครับ ก็พอดีว่า มันมีโอกาสดีแล้วก็ มื้อนี้ได้อยู่คอกนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับคือนางพ้อยพี่น้องเฮา นะครับฟันแท้สามคูสูงร้อยห้าสิบห้าเทิร์นแล้วล่ะพี่น้องครับ เบิ่ง นมไข่แล้วนะครับ สีคอดแล้วพี่น้องเฮาสิงหานี่แหละพี่น้องครับสีคอดนะ เดือนสิงหาสีหอดนี่แหละพี่น้องครับสีคอด นี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้อง เอ่อเบิ้งนะครับว่าแม่พันธุ์อยู่นี่เป็นแบบใดนะครับแล้วจ่ายลูกแต่ละตัวเป็นแบบใดพี่น้องเฮานะครับ ตัวนี้เอ่อลูกลูกตัวแรกเพิ่นได้เสียไปนะครับพี่น้องก็เสียอยู่ดอกพี่น้องเฮา นะครับ อ่าเป็นลูกสาวของเพชรสยามนะครับเพิ่นได้เลี้ยงลูกอยู่ยี่สิบเจ็ดมื้อพี่น้องเฮา ลูกเพิ่นได้เสียไปนะครับเพิ่น อ่าปศุสัตว์ อำเภอกุลังมหาสารคามนะครับเพิ่นได้ออกมาเบิ่งเพิ่นก็ สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานพี่น้องเฮา ว่าเป็นโรคข้อตีบนะครับ ลูกเพิ่นพี่น้องครับ ก็เลย ก็เลยบ่ได้เลี้ยงพี่น้องเฮา นะครับ ถ้าลูกในท้องตัวนี้คือเป็นลูกพ่อคุ้มฝูงนะครับเป็นลูกชายของรุ่งเพชรนะครับเจ้าเพชรบานหน้าที่พี่น้อง อ่าหูจักนั่นแหละพี่น้องเฮานะครับ ตอนนี้คุ้มฝูงนำเสียท็อปนะครับเพราะว่าอยู่ของผมติดวัตถุตัวแล้ว ครับ นี่พี่น้องครับ เลี้ยง ธรรมชาติพี่น้องเฮากินหญ้านะครับ เบื้องการกินหญ้าเพิ่นพี่น้องครับ เบื้องต้นโตเพิ่นความอ่างความลึกของเพิ่นนะครับ นี่เลยประมาณนี้พี่น้องเฮา อ้วนบ่บ่บ่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับจะบ่ใส่คำว่าอ้วนนะครับเพราะว่าเพิ่น กะ สิว่าได้ล่ะเฮ้อ ในช่วงนี้เพิ่นท้องเนาะมันก็เลยทรงทรงหนาทรงลึกคักนะครับ ถ้าบ่ท้องก็ธรรมดาพี่น้องเฮานะครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮา นั่งพ้อยนะครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เฉียวสามคูนะครับ ก็ยังตอนเปิดคลิปมาตอนแรกล่ะ <laughs> เพิ่นยิงเฉียวให้เบิ่งนะเฉียวสามคูนะครับสูงร้อย ห้าสิบห้านะครับเทิร์นไปแล้วล่ะ ของความใหญ่ของเพิ่นนะครับ มาพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งอ่า อ่าตัวผู้พ่อพันธุ์นะครับ ที่ผสมที่ผมเปิดผสม อยู่คอกตอนนี้นะครับเป็นลูกชายเจ้าไม้ เดี๋ยวมาอัปเดต อ่าลูกสาวเพชรลำโขงก่อน มื้อนี้เป็นควายลูกคอกเบิดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นควายลูกคอกเบิดนะครับ ควายลูกคอกลูกบีด ผสมในคอกนะครับ นี่ครับลูกสาวเพชรลำโขงพี่น้องเฮา เบิ้งเนื้อตัวเบิ้ง อ่าหน้าตาเบิ้งลำชิงนะครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวเพิ่น เป็นควายที่กระดูกใหญ่นะครับหน้าเขาเปิดกว้างหัวโหนกนูน ปีกว่าพี่น้องครับตัวนี้ปีกว่า เนี่ย ลูกสาวเพชรลำโขงพี่น้องครับ เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสี่สิบเจ็ดนี่แหละประมาณนี้เด้อนี่ บ่ได้วัดจักเทียนะครับตอนนี้เพิ่นสูงเท่าใดบ่กันก็ได้ อ่า นี่ครับลูกสาวเพชรลำโขง ปีกว่ากระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับตัวนี้หน้าเขาเปิดกว้างเลย ท้ายสวยเหลืองหุยเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเบิ้งแม่เพิ่น เดี๋ยวไปเบิ้ง ไปเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮา ตอนลูกเพชรสยามนะครับ ตอนนั้นเป็นควายโครงสร้างพี่น้องครับ นี่มาเบิ้งแม่เพิ่นเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เพิ่น แล้วจังสิพาพาไปเบิ้งพ่อพันธุ์นะครับพุ่นพ่อพันธุ์ <coughs> ย่างไปแบบนี้เลยพี่น้องเฮานะครับ เป็นบริเวณเลี้ยง มาเบิ่งเวลาเบิ่ง อยากตัวมัดสุดตัวนะครับ อืม ตัวนี้เป็นแม่ สาววังหันนะครับ เป็นแม่ของ ลูกเพชรลำโขงนะครับตัวนี้ เบิ่งความหนาของเพิ่นนะครับ เบิ่งต้นตัวลำชิงเพิ่น กินยาก็แบบนี้แหละพี่น้องเฮานะครับ กาสิเห็นสวงสวาบนะครับ เห็นเห็นโค้งอยู่พี่น้องครับ แต่ว่ากะอ่างกะหนาเลิกดีอยู่ ผมมักสไตล์นี้นะ ก็มักสูงๆแหละแต่ว่ามันแหงในช่วงนั้นมันบ่มีเงินซื้อเนาะควายสูง ร้อยห้าสิบก็มีแต่ล้านเนาะ บ่มีเงินซื้อหรอกมีแต่จั่งซี้เลยนะครับ หนาลึกนะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดประมาณ นะครับ เพราะว่าบ่บ่ได้วัดจักเทื่อ ลูกสามค่าทองเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นแม่ของเอ่อลูกสาวเพชรลำโขงเมื่อกี้นะครับนี่ หนาลึกนะครับ เนี่ยแม่สไตล์แม่พันธุ์ผมก็สิประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าไม่สูงมากนะครับแต่อ่างมากนะครับ อ่างยาว แล้วก็จ่ายลูกแบบที่พี่น้องเห็นเลย นี่ครับอีกแม่หนึ่ง ตัวสุดท้ายเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งพ่อพันธุ์นะครับ ซุ่มนุ่มล้อนะบ่ทันท้ายก็ได้ดอก เพราะว่าผมเอาเขาไปกินยาในคอกแล้วตอนนี้ นี่เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ ถ้าเบิ้งพี่น้องเบิ้งคลิปประมาณเดือนที่แล้วมันว่าผลิตจ้อยๆนะครับตอนนี้ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย เพราะว่าหญ้าได้พี่น้องเฮาฝนตกฝนลิ้น ฝนตกดูตัวดูหญ้าหลายตัวหลายได้บ่เนี่ย อ่า ฝนน่ะยิ้มหญ้าแล้วเด้บ่นี่โผเป้งแล้วนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮาตัวนี้ก็ร้อย สี่สิบเก้านะครับ อืม ตัวนี้ให้ลูกตัวเมียทุกตัวนะครับ อ่า ร้อยสี่สิบเก้าหางเลือกหางลามดีนะครับ เนี่ยแม่ของตัวนั้นแม่ของ เอ่อลูกสาวเพชรสยามนะครับ นี่เลยพี่น้องเฮา ตัวนี้ให้ลูกตัวเมียทุกตัวนะครับ ตัวแรกกับตัวเมียพี่น้องเฮาตัวเพชรสยามกับตัวเมีย ในทองกับเพชรบ้านนานะครับ เป็นพ่อคุ้มฝูงอยู่นี่นะครับเพชรบ้านนากับเป็นลูกชายของรุ่งเพชรพี่น้องครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ควายแต่ละตัวอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยเบิ่งหางเบิ่งไถ่ มาบ้านนี้ สิพาไปเบิ่ง พ่อพันธุ์ เห็นหน้าตาเพิ่นไปก่อน บ่เห็นเด้อเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน ประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับ วงเขาเปิดกว้างสวย เอิกใหญ่ไหลกว้างนะครับเล็บเล็บดี ประมาณนี้นะครับหน้าตาเพิ่นประมาณนี้เด้อพี่น้องเฮา นี่ละแม่พันธุ์อยู่คอก เน้นอ่างนะครับเน้นอ่างเน้นยาว มาเบิ่งบักขาแห้งผมมาเนี่ย ตอนนี้ท้ายร้อยหกสิบแล้วนะครับ หน้านี่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุเนี่ย ว่าแต่คนไปไกลถือตลับเม็ดไปไกล มาเลยพี่น้องเฮานะครับ จับสัตว์ให้ตรงนะครับ จับสัตว์ให้แม่นเอามาเลย นะครับ ผมอัปเดตในเพจกะเวลาผมให้ผสมกับผมก็จับ ถ้าเจ้าของถ้าผมบ่อยู่นะครับจะรู้ว่าเจ้าของแม่พันธุ์มากอะ เอาผสมเองได้เลยนะครับเชื่อง เดี๋ยวเสียกคน <laughs> คือหมุนจังสี่วะ โอ้ เดี๋ยวได้พี่น้องเฮา พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ลูกชายเจ้าไม้นะครับสองปีกว่าพี่น้องเฮาท้ายร้อยหกสิบนะครับ หน้าร้อยห้าสิบกว่าพี่น้องครับ เบิ่งเอาเลย เนี่ยร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกประมาณนี้แหละพี่น้องครับ แต่ว่าท้ายนี่ร้อยหกสิบไปแล้ว เบิ่งความหนาความลึกเพิ่นนะครับ แก่ได้สุแนวเด้อพี่น้องเด้อคิดว่าถ้าเบิ่งลูกรุ่นแรกโลด ถ้าเบิ่งลูกลูกรุ่นแรกเพิ่นสิคลอดประมาณปีใหม่นะครับ ปีใหม่เดือนกุมภาพันธ์ ปีใหม่ปีใหม่ นะครับ ปีหน้าพี่น้องเฮานะครับมกราปีหน้า เห็นสิเห็นลูกตัวนี้นะครับรุ่นแรกๆพี่น้องครับ เนี่ย บ่รู้ว่าสิใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้สองปีน้อยๆ สูงร้อยหกสิบท้ายเพิ่นนะครับหน้านี่ร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับ ประมาณนี้ ใหญ่ขึ้นไวอยู่พี่น้องครับในช่วงนี้ ช่วงเป็นเป็นเบ้าเนี่ย เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ เบิ่งถ่ายเพิ่น ถ่ายไข่ หาง ขากระดูกกระเดี่ยวนะครับ เป็นควายที่หนาลึกนะครับ พี่น้องกับพิจารณาเอา อยากได้แบบใดอยากได้แบบ สูงสูงแอลจิ้วจิ้วแอลลิงนะครับ ก็ไปผสมเอาหรือว่าอยากได้ลึกๆแบบนี้นะครับ สิว่าสูงบ่ก็ ตัวนี้ก็ ถ้าเต็มควายก็น่าจะถึงนะครับร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนี่ต้องมีพี่น้องเฮาเพราะว่าตอนนี้ถ่ายร้อยหกสิบแล้วนะครับ บ่โดนเด้ควายแต่มันได้ใหญ่ได้สัตว์นี่ เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับความหนาความลึกของเพิ่นนะครับ อืม เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าเขาเพิ่น เอ้ย อุ้ย มันเฉียดถึงหมักหญ้าเนาะปักตาไอ้เข้าตาควายนี่มันจะเป็นตา เจ็บตาเด้ นี่พี่น้องครับนี่ อ่าเมื่อวานนะครับก็ได้ถ่ายให้ถ่ายของเอ่อ อ่าน้องแพรนะครับบ้านโคกไม้นี่แหละครับท้องกับตัวนี้ละตัวแม่พันธุ์เพิ่นร้อยห้าสิบนะ นะครับกระท้องกับตัวนี้ละนะครับ เนี่ย มีคลิปมีหยังให้พร้อมเรียบร้อย นะครับ นี่ละท้องกับตัวนี้ละ ที่ว่าเป็นลูกชายเจ้าไม้นะครับกับตัวนี้ละพี่น้องเฮาเบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องเล็บนะครับเบื้องหน้าเขาเบื้องเนื้อหนังเบื้องข้อเบื้องลำชิงนะครับ พัฒนาแบบใดตอนใดขายตัวช่วงนี้ยังขายง่ายนะครับพี่น้องกับพิจารณาเอา อ่า ตัวนี้นี่ตัวใดอ้วนได้ขายนะครับคือบอกเลยว่าตัวใดมีเนื้อมีหนังได้ขายนะครับ อันจ้อยๆคงๆเคียงๆนั่น หมดสิทธิ์นะครับช่วงนี้ เอาที่เกษตรกรเข้าถึงดีกว่านะครับของผม เว้าเรื่องปัจจุบันนะครับบ่ได้เว้าเรื่องอนาคตนะครับบ่ได้เว้าเรื่องเขาเอิ้นว่าหยังก่อ บ่ได้เว้าเรื่องอนาคตบ่ได้เว้าเรื่อง ขายฝันนะนะอันนี้คือ อันนี้คือ ตัวจริงนะครับตัวจริง แล้วก็ราคาเกษตรกรนะครับ สองพัน บาทพี่น้องเฮารับประกันจนติดนะครับ คันว่ารับประกันให้สามเทื่อว่าซั่นก็ ก็สิอยู่ประมาณพัน พันห้านี่ล่ะพี่น้องเฮานะครับก็แล้วแต่สิคุยกันดอกผมง่ายๆอยู่แล้วนะครับ บ่ได้ว่าหยังหรือว่าเสื่องปล่อยเสื่องหยังก็แล้วแต่มาคุยกันได้นะครับ เนี่ย แต่ผู้ใดแบบว่าอยากได้รับประกันก็คือผมรับประกันให้จนติดนะครับ ง่ายๆเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ลูกชายเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสองปีกว่า ถ่ายร้อยห้าสิบกว่าโอ้หนาร้อยห้าสิบกว่านะครับถ่ายร้อยหกสิบพี่น้องเฮา ประมาณนี้นะครับ เนี่ย หน้าเขาเขานี่หน้าแปดพวกนี้ <laughs> อืมถ่ายไกลๆพี่น้องเบิ่งก่อน นี่นะครับ บ่ได้อ้วนนะครับบ่ได้อ้วนโพดพี่น้องเฮาบ่ได้ว่าเป็นทุทุทะทะดอกพี่น้องครับ ผมเลี้ยงมันก็กินหญ้ากินหยังเป็นสิละนะครับ มันสิไปซื้อหัวอาหารมามันก็ดับแนวเงินเท่าละพี่น้องเฮา ก็เลี้ยงกับกับเลี้ยงควายนี่ผมว่าถ้าเลี้ยงธรรมชาตินี่มันสุขภาพควายมันก็ดีนำนะครับแล้วก็อายุเขาก็ยืนนำนะครับ ก็เบิ่ง ต้นแบบต้นหลักนะครับหรือว่าผู้เพิ่นเลี้ยงควายยักษ์จัง พ่อใหญ่กำนันโปดหรือว่าลุงติ๊กเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเฮาเพิ่นก็เลี้ยงธรรมชาติจังซั่นล่ะนะครับ ถ้าโตมันสิใหญ่นะครับพันธุกรรมมันใหญ่ มันก็สิใหญ่ไปพี่น้องเฮานะครับแต่ ตัวนี้มันบ่ได้จ่อยนะครับมันบ่ได้จ่อยถึงขนาดนั้นพี่น้องเฮาอันนี้มันเลี้ยงถึงว่าเลี้ยงธรรมชาติมันก็มีเนื้อมีหนังนะครับ อ่าประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับ มักหญ้านี่อันตรายเด้พี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ เขาเอิ้นหญ้าหยังก่อนนี่ หญ้าเจ้าสู้ตินี่ ติดไปตะพื้ตะพื้นี่ เนี่ยเขาตาเจ็บตาอีกเด้เนี่ย อืมต้องตัดแล้วมื้ออื่นเนี่ยต้องตัดหญ้าแล้ว ต้องตัดถิ่มนะ เอิกใหญ่ไหล่กว้างดีพี่น้องครับหน้าคงหน้าเขาบ่ต้องห่วงแจได้นะครับ อันนี้ต้องมีเจ็ดแปดนิ้วคนละเนี่ย นี่ครับ เขาบ่ได้ตกได้แต่งนะครับแต่ว่ากลมริบแล้วตอนนี้ เบิ่ง เบิ่งกันเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเขานี่บ่ได้ตกได้แต่งนะครับบ่ได้ถากนะครับ แบบนี้เลย เสียนเต็มเลยนะครับ หน้าโค้งหน้าเขาใหญ่ข้อใหญ่นะครับเอิกใหญ่ไหล่กว้างหนังหลาย เล็บใหญ่ตีนใหญ่นะครับ เอาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับสำหรับผู้ที่ ว่ามาผสมน้ำผมกับ ถ้าผมไปถ่ายคลิปนะครับที่ว่าผสมกับเจ้า ขุนเขากับตัวนี้ละพี่น้องเฮานะครับเป็นลูกชายเจ้าไม้นี่ละตัวนี้ละเด้อ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่นะครับเพิ่นบ่ฮู้จักนะครับก็สิเป็นตัวนี้ละพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าเต็มควายต้องมีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะ อืม ตอนนี้ถ่ายมันก็หนึ่งร้อยหกสิบแล้วไหม ยังไปอีก สองสาม ปีนะบ่อยู่หรอกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ่อยู่แท้ ประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับควายน้อยควายน้อยแต่ว่าผมผสมเร็วซื่อ <laughs> ถ้ามีว่าสิบ่ผสมเด้ว่านี่พี่น้องเพิ่นหมู่เพิ่นเลี้ยงควายอยู่ไกลๆอยู่ในบ้านเดียวกันนี่เพิ่นมาขอผสมนะครับ มันผสมเป็นก็เลยเอาผสมกับผสมผมว่า นำเลยพี่น้องเฮา เนี่ย ได้การอยู่ อืม ซึ่งแต่น้อยรวมยังทันใส่น้องพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเนี่ย พอแจกคัดแจกเขินไปนะครับจะได้เลือดนิ่งๆก็อีกจัก ปีนะครับอีกจักปีหนึ่งหรือสองปีนะครับนิ่งแท้เลือดเพิ่น นี่เลยพี่น้องเฮาเอาฝากติดตามไว้พี่น้องเฮาอยากเข้ามาผสมก็โทรมาได้พี่น้องครับ เบอร์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง YouTube นะครับทั้งเพจ ทั้ง Facebook พี่น้องเฮาชายอิสระทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งสามแพลตฟอร์มเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบบุญขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาอัปเดต เมื่อรุ่นมาอัปเดตหมู่แม่พันร้อยห้าสิบกว่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ